โอเคนะคะ เราจะไปเดินเล่นดูที่จอดรถกันนะคะ ที่จอดรถร้าน lenghong นะคะ นี่บรรยากาศเขียวๆ ที่จอดรถสะดวกสบายกว้างขวางนะคะ นี่เลย มาทานกันได้เลยนะคะ ไม่อึดอัด มาที่นี่ที่เดียวจบ อาหารคาวหวานสวยงาม นี่ประตูทางเข้านะคะ เขาแต่งแบบโคมจีนเห็นไหมคะ มีบ่อน้ำพุสวยๆ เลี้ยงปลาคาร์ฟตัวใหญ่ๆ นิ่งๆ เลย งดงาม มีพญานาคราชด้วยนะคะ ไว้บูชาได้ด้วย เรียกเงินเรียกทอง เรียกทรัพย์นะคะ ปลาก็เรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์นะคะ นี่ก็ต้นไม้ใหญ่ทางเข้าร้านนะคะ สวยงาม หมดจด ทางเดินก็สะดวกสบายนะคะ ต้นไม้ใหญ่เขียวๆ เยอะ ก็จะเน้นโคมจีนเพราะชื่อเป็นร้านอาหารจีนนะคะ มีโปรโมชั่นกุ้งมังกร 1,500 สวยๆ นะคะ นี่บรรยากาศด้านใน นี่โอ่โถง สะดวกทันสมัยนะคะ สวยงาม นี่นะคะ ร้าน lenghong มาอุดหนุนใช้บริการกันได้นะคะ โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ